ซ่อมแอมนะครับเพื่อนๆลูกค้าว่าอาการมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างในก็เลยไปตัดสายมัน พอไปตัดสายแล้วมันก็หยุดก๊อกแก๊ก นะครับ <laughs> มันก๊อกแก๊กอะไร แกะดูก่อนครับ มันก๊อกแก๊กแบบไหน เปิดเครื่องออกมานะครับเพื่อนๆ เห็นนี่ไงลูกค้าบอกว่าตัดสายเส้นนี้น่าจะเส้นนี้แล้วนะมันก๊อกแก๊กนะ โอ้ นะครับ โอ แอม เนาะ โอ แอม supply หม้อแปลงขนาดใหญ่ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนนี้น่าจะเป็นการดัดแปลงแน่นอนนะครับดัดแปลงแน่นอนเพราะว่าในเครื่องเขาที่ที่ที่มีไม่น่าจะมีตัวนี้แหละนะครับโอ้เป็นการดัดแปลงนะเนี่ย โอ้ย นะครับดัดแปลงวงจรรีเลย์นั่นเพื่อนปกติแล้วรีเลย์นะรีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับมันจะอยู่ ในนู่นนะครับ เอ่อในนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับนะ แต่ตัวนี้มันเป็นการดัดแปลงนั่นเพื่อนนะนี่นี่นี่ชุดป้องกันลำโพงมาอยู่ตรงนี้นะครับนะ โอ้โห มันสุดยอดมาก ก็คือ เอาชุดป้องกันลำโพงนะครับ ออกมาไว้ข้างนอกต่อสายตรงรีเลย์นั่นเพื่อนนะออกมานะครับออกมา ปุ๊บมาเข้าชุดป้องกันลำโพงภายนอกนะครับ ว้าว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลองนะครับเดี๋ยวปอกสายตัวนี้ก่อน มาต่อเข้ากันมันก็แก้ยังไงนะครับ ไปนะครับดูอาการเสียนะครับเพื่อนๆปอกสายตัวนี้ออกมาแล้วนะครับปอกสายไว้แล้วเนาะ เปิดเครื่องนะครับ ไฟเข้านะครับ ทีนี้มาดูว่า อาการเสียเป็นอย่างไรนะครับ ดังแคลกๆตัวนี้นะครับ ก็คือภาคขยายคงมีปัญหาแล้วนะครับเพื่อนๆ ชุดป้องกันลำโพงตัวนี้มีการโมมานะครับเดี๋ยวผมลองวัดไฟนะครับ มีไฟออกจุดต่อลำโพงหรือไม่อย่างไรนะครับมิเตอร์มาครับมิเตอร์มา วัดไฟจุดต่อลำโพงนะครับตั้งมิเตอร์ห้าสิบโวลต์นะครับ จุดต่อลำโพงจะต้องไม่มีไฟนะครับไฟก็จะต้องศูนย์โวลต์นะครับจับกาวไว้เส้นหนึ่งนะกาวก็รูพวกนี้ครับรูพวกนี้เนาะ นะครับเอาไว้ด้านนี้ถึงจะไม่บังมิเตอร์ อ่ะรูน็อตนะครับ ก็เขาจะลงแท่นเครื่องนั้นเพื่อนลองวัดไฟจุดต่อลำโพงนะครับจุดนี้เนาะ ก็ไม่มีเนี่ยไม่มีหรือว่ามันกาวมันไม่สมบูรณ์เอาใหม่นะครับ มันต้องมีเนาะโอ้ยังไงครับเป็นไฟลบออกลำโพงนะครับไฟลบออกเท่าไหร่ครับ กาวมันไม่แน่นนะ อ่านี่ครับเป็นไฟลบออกลำโพงนะครับออกมาประมาณสักยี่สิบนะฮะ โอ้โหนะครับ มีหน้าล่ะครับเวลาเอามาต่อเข้าตรงนี้ชุดป้องกันลำโพงเข้าตัด ชุดป้องกันลำโพงแบบโมใส่ใหม่นะเพื่อนนะ อืมนะครับแล้วอีกข้างเป็นยังไงบ้างนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับอีกข้างนะครับอีกข้างมีการโมรีเลย์มาแบบนี้ โอ้ยมันถอดออกมาไม่ได้ อาจจะรื้อทิ้งนะครับตัวนี้ไม่ไม่ใช้นะครับเวลาซ่อมเสร็จจะดำเนินการเอารีเลย์ไปใส่ตรงนู้นนะครับตัวนี้ผมจะรื้อออกนะครับ เอาดำเนินการไปครับแอมข้างนี้มีปัญหานะครับอีกข้างพักไว้ก่อนมาดูว่าแอมข้างนี้มีปัญหาว่าไฟออกลำโพงนี่จุดต่อลำโพงนี่มันเป็นเพราะอะไรยังไง มอสเฟตจะเสียหรือไม่อย่างไรรื้อออกมาครับ ดำเนินการนะครับเพื่อนๆ จะต้องรื้อตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็จะคืนสภาพรีเลย์มาไว้ตรงนี้ด้วยก็รื้อแล้วก็ค้นหาตัวเสียนะครับแอมแอมตัวนี้เป็นแอม MOSFET นะเพื่อน ไอ อาร์ เอฟ พี สี่ห้าศูนย์ นะครับ เอารื้อรื้อก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ จับน็อตด้วยนะครับ ดำเนินไปครับตัวนี้ลืมหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจตัวนี้เป็นตัวตรวจจับอุณหภูมินะพูดถึงเนาะ แล้วก็จะทำการ protect หรือว่าไปควบคุมอะไร เกี่ยวกับการ protect หรือว่าควบคุมพวกพัดลมอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้มัน ไม่ได้จับน็อตไว้นะครับ ดำเนินการนะครับรื้อออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนซิงค์ระบายความร้อนเป็นอย่างนี้นะครับ เครื่องขยายตัวนี้เป็นเครื่องขยาย MOSFET นะครับเพื่อนๆก็คงจะต้องได้ตามดูว่า MOSFET เสียหรือไม่อย่างไรนะครับ ไอ อาร์ เอฟ พี สี่ห้าศูนย์ นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ ไอ อาร์ เอฟ พี สี่ห้าศูนย์ ล้วนเลยนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้นะครับ ไอ อาร์ เอฟ พี สี่ห้าศูนย์ ครับดำเนินการตามดูนะครับ MOSFET เสียหรือไม่อย่างไร รวมไปถึงพวกทรานซิสเตอร์ไดนะครับ ดำเนินไปนะครับ แบบนี้นะ เพื่อนๆครับผมค้นหาเบื้องต้นนะครับพบเป็น ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ เสียในลักษณะของการขาดนะครับ แล้วตัวเขาก็เป็นแตกๆแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วการแตกแบบนี้ไม่มีส่วน ของ ทรานซิสเตอร์ภายในนะครับภายในเขาจะอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่อยู่ระหว่างนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดขันน็อต นะครับเพียงเท่านั้นนะครับทรานซิสเตอร์จริงๆอยู่แถวนี้นะครับ ตัวนี้เสียในลักษณะของการขาดนะครับ ตัวนี้ดีอยู่นะครับ นั่นเบอร์คู่กันยืนอยู่นี่นะครับผมเช็คแล้วนะครับเป็น เบื้องต้นแล้วตัวนี้นะครับตำแหน่งนี้นะ เป็นทรานซิสเตอร์เบอร์ เอ หนึ่งแปดสามเจ็ดนะครับที่เสียในลักษณะของการขาดครับเดี๋ยวดำเนินการ เอามาใส่ลองดูนะครับทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับมัน เป็นวงจรที่ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับหลังจากการซ่อมแซมนะครับล้างด้วยทินเนอร์นะครับก็สะอาดแล้วนะครับแบบนี้นะคราบแบบนี้นะครับ เพื่อนครับ ทรานซิสเตอร์ที่เสียนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ เอ หนึ่งแปดสามเจ็ด นะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับ ทำงานคู่กัน ใส่ทดสอบทดลองนะครับ ก็พอดีเอาซิงค์ตัวนี้มาวัดระดับความสูงของ ของการหมุนน็อตด้วยนะครับ หากทดลองได้แล้วผ่านแล้วเนี่ยก็จะได้ระดับน็อตเลยนะพูดถึงเนาะ นะครับเดี๋ยวดำเนินการไปนะครับ อันนี้เอามาเพื่อทดลองเฉยๆนะเวลาทดสอบจริงๆก็จะเอาออกมาแล้วก็วัดไฟ นะครับรีเลย์ยังไม่ได้ใส่นะครับ ทดสอบก่อนนะครับ ดูระดับน็อตก่อนนะครับ นี่ก็คือการได้ระดับน็อตนะครับ แล้วผมก็จะทำการบัดกรีนะครับทีนี้ ได้ระดับน็อตแล้วเนี่ย นะครับบัดกรีด้านล่างนะครับ ด้านนี้ไม่มีลายวงจรนะครับนะ มีลายวงจรอยู่ด้านนี้นะครับก็ต้องทำแบบนี้เพื่อให้มันพอดับพอดีกับรูน็อตเลยนะครับ นี่เลย ก็ได้ความสูงที่พอเหมาะแล้วนะครับเพื่อนๆเยี่ยมเลยครับอ่ะทีนี้ก็ดำเนินการ วัดไฟนะครับวัดไฟจุด เอาพุตของภาคขยายนะครับ ก่อนจะเข้ารีเลย์นะครับ นั่นก็หมายถึง ตรงไหนล่ะขารีเลย์ตรงนี้อ่ะตรงนี้เนาะขารีเลย์นะครับตัวนี้จุดต่อออกลำโพงนะครับ ไปสายลำโพงด้านหลังนะ ก็วัดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช่หมดเลย นะครับก็ดำเนินไปนะครับตรงนี้ก็ยังใช่อยู่นะครับเอานี้เนาะ แรงดันจะต้องได้ศูนย์โวลต์นะครับ วัดไฟจุดเอาพุตของภาคขยายนะครับทีนี้ตรงนี้นะ รูรูเนี่ยโอ้มันจะสัมผัสไหมล่ะกับตะกั่ว นะครับอ่ะ ดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับไฟจะต้องศูนย์โวลต์นะครับ ศูนย์โวลต์นั่นเพื่อนนะ ปิดเครื่องนะครับ เปิดใหม่นะครับ นะครับอ่าศูนย์โวลต์อยู่นะเพื่อนนะ นี่นะครับจุดต่อเอาพุทภาคขยายนะครับศูนย์โวลต์นะครับไฟเลี้ยงมียัง อ่าไฟเลี้ยงมาแล้วนะครับไฟเลี้ยงมาแล้วนะครับนะ ไฟลบก็มามาหรือยังดูไฟลบหน่อยนะครับ ไฟลบมาแล้วนะครับ ไฟบวกก็มาแล้วนะครับจุดต่อลำโพง ศูนย์โวลต์นะครับอ่าถ้าเป็นแบบนี้เข้าทางเราแล้วครับ จุดต่อลำโพงศูนย์โวลต์นะครับใส่รีเลย์ได้เลยนะครับทีนี้แบบนี้ใส่รีเลย์ได้เลย รีเลย์ก็เอาจากบอร์ดเก่าเข้านะครับตัวหนึ่งเนาะ จากบอร์ดนี่ครับผมรื้อออกแล้วนะครับรื้อแล้วเดี๋ยวรีเลย์มาใส่นะครับรีเลย์จะดูดหรือไม่อย่างไรนะครับ รีเลย์นะครับ ใส่แล้วนะ ดำเนินการนะครับ รีเลย์ใส่เข้าไปแล้วลั่นไหมนะครับ ได้อยู่นะครับ โอ้ คำคีงแล้วนะครับ คำไม่ทัน ตอนตอนลั่นมันต้องคำคีงด้วยนะเพื่อนมันมันจะสั่นคลิก ภายในนะครับ โอ้ได้การนะครับ อ้าวได้การแล้วได้การแล้ว แล้วทีนี้มันดังไหมล่ะทีนี้นะมันดังไหมล่ะทีนี้นะ ลองก่อนนะครับ มันดังไหมครับ